มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็ไม่ไหวเตรียม lay off พนักงานมากกว่าหลายหมื่นชีวิตทั่วโลก ไม่อยากพลาดข่าวฝากกดติดตามกันด้วยเด้อดูจบฝากกดแชร์ด้วยนะ จบจบข่าวนี้เชื่อว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนตกใจกันแน่นอน เมื่อแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งอย่าง Facebook เตรียม lay off พนักงานมากกว่า หมื่น ชีวิตทั่วโลก หลังจากที่บริษัทเจอปัญหากำไรลดลงรุนแรงและต่อเนื่อง ก็อย่างที่พี่โจอี้บอยบอกนะ ชีวิตคนเรามีขึ้นแล้วก็มีลง ขึ้นแล้วก็ลงนะ ขึ้นแล้วก็ลงนะสำหรับสาเหตุหลักๆที่ทำให้มาร์คตัดสินใจปลดพนักงาน มาร์คเขากล่าวไว้ว่า เหตุที่ทำให้รายได้ของบริษัทลดลง เป็นเพราะว่าเด็กเจเนอเรชันใหม่หันไปใช้แอปพลิเคชันอื่นมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่ใช้ Facebook อยู่เนี่ย โดยเฉลี่ยก็จะมีช่วงอายุวัยประมาณ ยี่สิบ ปลายๆขึ้นไปที่เล่น ประกอบกับการโดนมาตรการความเป็นส่วนตัวของ Apple และ Google เข้าไปทำให้ลูกค้ารายใหญ่เลือกที่จะไม่ลงทุนยิง ad หนักๆ เหมือนกับแต่ก่อน ก็แน่นอนนะนะ คุณไปเล่นปิดการมองเห็นเพจเขาเนาะ มันก็สมควรต้องโดนนะ ขนาดผมยังโดนเลย ยังไงก็ตามเราคงต้องติดตามกันว่าข่าวนี้จะออกมาในทิศทางไหน จริงๆแล้วมาร์คเขาก็ไม่ได้มีแค่ Facebook นะ เขาก็มี ไอ จี WhatsApp มี Meta ของเขาเนาะ ยังไงเราคงจะต้องรอติดตามกัน เอามาอัปเดตเพื่อนๆนะครับ จะได้ทราบกันว่าณตอนนี้เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ประเด็นทั่วโลกเป็นยังไง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวทุกการเคลื่อนไหวของฝั่ง it ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเด้อ